นี่ปลาเขา มันก็เขาเยอะนะปลาเขาอยู่นะ
หยังตาหาหยังตา
หาปลาซ่องปลาคำบึงเขาสาปะ
ฮะ
ปลา
ปลา
ปลาบึงเขาสาบ่ไม่ห้อยบึงเนอะไป
อ๋อนี่บ่ เบิ่งยังไงครับวิธีเบิ่ง
มันเปลี่ยนนี่ มันเปลี่ยนดีอะ
แปลนดีแสดงว่า
นี่ปลาบึงเขาเยอะ
นี่ปลาบืนเขาบ่นี่ไหยังตานี่ไหปลาแดกบ่
ให้ฟังปลาที่กินแล้ว
บ่ เฮาเฮ็ดล่อให้ปลาบืนเข้ามาแล้วก็ให้ปลามันตกหลุมตกไหที่บ่
นี่ล่ะ ตกหลุมเต็มพลอนแล้วปลาเนี่ยปลาดุก
ครับ
ปลาคอเต็ม
หมายความว่าขั้นหนาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนี่ปลามันสิบืนออกจากไหหน้าเขามาสะบ่ตา
เขามาแล้ว ก็มาสะไปแล้ว
เฮาก็เลยต้องเฮ็ดทางไว้เนี่ย
ทางของมัน
ครับ นี่ แสดงว่ามีแน่อยู่บ่ตา
ไม่บืนเนี่ยมีบืนอยู่ ไปต้องจังอ่ะ
นี่ครับ มื้อนี้ตาลี่พาไปเบิ่งวิถีชาวนา ของคนอีสานโบราณ หาอยู่หากินกับไฮ่กับนาบ่ตา
หากินกับนาเจ้าของนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ ฟังรู้ไหมมันก็ตกยังป่า
โอ้โห
อยู่ที่ปลาขวัญไม่บ่นี่
ใส่ล่ะ
นี่แหละพวกที่นี่ก็ได้
หาปลาคอน นั่นน่ะได้ยินเสียงอยู่ตา
ใช่
นั่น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 คนได้ยินเสียงอยู่คน ปลาคอนคือหยังตา บอกให้พี่น้องฟังแหน่ปลาคอนคือหยัง
ผมก็ได้กันฮะ ปลาขวัญคือปลาดำบกกันแหละ
ปลาน้ำที่มันบกนะครับเอาตาไปหาอุปกรณ์บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มานี่ครับพี่น้อง ปลาคอนก็หมายความว่า ปลาที่มันอยู่น้ำไฮน้ำหน้า แล้วมันมาร่วมกันเพราะว่าน้ำมันบกครับพี่น้องนี่ น้ำมันบกนี่เห็นป่ะครับ เอิ้นว่าปลาขอนมองอะไรที่เป็นมองต่ำที่สุดนี่ปลามันก็จะมาร่วมกันอยู่ณจุดนั่นนั่น จังพี่น้องเห็นนี่ครับ เห็นป่ะครับนี่
ปลากระจางนี่แหละ
โอ้ตา มีปลาอย่างแน่เห็นปลารดน้ำได้นี่
เจ้
เออนี่
เอ้ยมันขึ้นกับพันปลารถมันขึ้น
นี่พี่น้องนี่ อันนี้เขาเอิ้นปลารดนี่
เออ
ปลารดค่อนข้างจะหายากนะครับ เดี๋ยวเด้ออธิบายพี่น้องฟังก่อนว่า นี่ครับลักษณะของปลาขอน
หลาย
นี่ครับ มีปลารดปลาเข็งปลาเข็งคือปลาหมอครับภาษาไทย ปลาอย่างอื่นกับบ่หูที่มีปลาดุกปลาช่อนปลาคอปลาหยังบ่หูนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งให้ตาลี่ลองนี่เบิ่ง วิธียังสี่บ่ครับตาลี่คนน้ำไห้น้ำหน้าอีสานบ้านเฮา
อีสานเขาเฮ็ดได้เสีย
บ่ หาอยู่หากินน้ำ
น้ำปลาน้ำบกนี่แหละ เพื่อนปลาขอน
ครับ เดี๋ยวปลาอย่างเนี้ยตามาโชว์ให้เบิ่งเนี่ย อันนี้ปลาหยังครับ
ปลาเข็ง
อ๋อปลาเข็งหรือปลาหมอเด้อครับภาษาไทยเอิ้นปลาหมอ
ปลาหมอ
ครับผม
เทศที่มันตายนะเพิ่นบ่ตาย
นี่ แสดงว่าช่วงนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ น้ำบกนี่ ชาวนาต้องย่างตรวจจังซี่บ่ครับตา
นี่แหละ ถ้าได้สิบกเขาก็รู้จัก
แล้วปลาที่เฮาได้นี่ส่วนมากเขาเอาไปเฮ็ดหยังครับ
ปลาแดก
มีปลาหยังแน่ตา ขอเบิ่งปลาหลดแหน่
มันมีปลาหลดอยู่ ผมก็ไม่ได้เอาอยู่
เบิ่งปลาหลดแหน่เด้อ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ปลาหลดนี่มันหาเบิ่งยากอยู่เด้
เด้
นี่ครับ ตาลีมาหาปลาขอนครับพี่น้องมื้อนี้
นี่ปลาหลด
ใส่ครับเบิ่งแหน่ โอ้ นี่ปลาหลดลักษณะ
ตัวยาว
ตัวยาวๆ บ่มีเกล็ดเด้อครับพี่น้อง ปากแหลม
ๆ เดี๋ยวบ่ทันตายเด้นี่
โอ้ นี่
ปล่อยก็บ่ตาย
นี่ครับ ปลาหลด บ่ฮู้ภาษาไทยเอิ้นว่าจังไดนะครับ
เอิ้นปลาหลาด
บ่ <laughs> ปลาหลาดหรือปลาหลาด นี่ครับ เอาเว้าวิถีสมัยก่อนให้ฟังแหน่ตา คนหาปลาขอนนี่
โอ้ย ปลากินบื้อบ่อยาก หลายอย่างนี่
ครับ
เออ ขอนลงนี่ แต่แก่ละตาพุ่น มีแต่ปลากระแยง ปลาขาว กุ้งนี่ โอ้ย หลายแฮง
เอาแล้วสมัยก่อนเขาได้เอาปลามาปล่อยอยู่บ่ครับ
บ่แล้ว ปลามันขึ้นมาเองแหละ มีน้ำมาใส่ก็มีปลาหั่นแหละ มันมีน้ำ
แสดงว่าสมัยก่อนความอุดมสมบูรณ์ของปูของปลานี่
หลาย
เทียบกับคุมื้อเป็นจังไดตา
โอ้ ที่กินมันหลายกว่านี้ตั้งหลายเท่า
มันหลายขนาดใดตา สมัยก่อนเทียบให้พี่น้อง
แก่ลง คันมันน้ำบกลงนี่ แต่ละแก่นี่ เต็มเครื่องตา หลายคัก
โอ้ เป็นเครื่องตาเลยบ่
เออ มีปลาซิว กุ้ง ปลาขาวนาเฮาเนี่ย
ครับ
หลาย
เป็นหยังสมัยก่อนมันถึงอุดมสมบูรณ์กว่าคุมื้อครับ
โอ้ย ฝนมันดี มันคือ
ตาคิดว่าเป็นนำอิหยังแน่
ฝนมันดี ปลาขึ้นมาแต่ลำห้วยลำเสียวพุ่น ขึ้นมาแผ่อยู่นี่ นี่ปลาหลดตัวใหญ่ เห็นบ่ ปลาดุก ปลาดุก นี่ปลาดุกเด้อพี่น้อง
อ๋อ ปลาดุกนี่อันตรายบ่ครับ
อันตรายแล้ว ย่านนี่ปลาดุกเขาบอกเด้ นี่เขาก็หนีตายแล้วเนี่ย เขาจับเขาไปใส่น้ำเขาก็ดีที่
นี่ สมัยก่อนนี่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์
แม่น
เอาปูปลา สมัยก่อนคนบ่ค่อยกินบ่ตา หรือจั่งใดมันคือหลายกว่าคุมื้อ
สมัยก่อน
ครับ
กินประจำปลา แต่ว่าประชาชนแข่งจับปลาบ่หลายคือคุมื้อนี้
อ๋อ เขาใส่อิหยังแน่จับปลาสมัยก่อน เครื่องมือจับปลา
มีแต่เกียงไต้ซื่อๆ ดางก็บ่มี บ่มีด่างคือคุมื้อนี้
ครับ
คุมื้อนี้มีด่างมีหยังกลาง
อืม
มีแหมีมอง คุมื้อนี้
อืม มันก็เลยเฮ็ดให้ได้ปลาบ่หลายบ่
มันได้แต่ปลาบ่หลาย
อืม
ปลาน้อยหน่อย มีใส่แบกจับบ่เบิด
อ๋อแล้วการ หาอยู่หากินสมัยก่อนเขาเอามาขายมาหยังนำอยู่บ่ตา
เออมาขายอยู่บ่ทางพ่อก็ขายดอก
ครับ
คนที่กินบ่ซื้อกันกินผู้ใดหาทุกคน
อ๋อ
ปลามันหลายสมัยได้กินบ่คือคุมื้อดอก
อ๋อเน้นหาอยู่หากินกับไร่กับนาเอง
ทำหน้าเนี่ย
บ่ซื้อบ่ขาย
บ่
มีหน่อยเนาะซื้อขายเนาะ มีแต่แบ่งปันให้กันบ่
ได้ปันกันกิน ที่พี่น้องเพิ่นมีหยังก็ปนส่งแจ่วส่งปนกันเลย
อืม ครับ
บ่คือคุมื้อเด้คุมื้อนี่โอ้ยบ่ส่งกันแล้ว ตัวใครตัวมัน
อืม อืม โอ้แสดงว่าต่างจากวิถีสมัยก่อนนะตาเนาะ
ต่าง
ครับ
บ่คือแต่กี้ดอก
ซ้ำพ่อมีปูมีปลาหลายพอแตะกอนก็เอาแต่พ่ออยู่พ่อกิน
พวกเขากินเขาบ่ได้หาเกิด หาไปซื้อไปขายคุมื้อนี้มีหลายไปขาย
อืม คู่มือแห้งได้หลายแห้งเอาไปขายหลายมันก็เลยเบิดก็ได้ดับแนว
คุมื้อนี่คนแบ่งกันกินบ่เป็นที่สมัยคุมื้อนี่
โอ้เบิดแล้วปะตา อ่า
นี่ปล่อยไปสายนี่
ไปปล่อยนะครับที่ได้ขยายพันธุ์โอ้แสดงว่าตานี่เฮ็ดแบบสมัยเก่าตัวนี่
ไปปล่อยไปสายเลย
เป็นหยังตาคือบ่ไป
กินไปอยาก
เออ
ปล่อยมีเขาได้กินอยู่
อ๋อ
กินแล้วก็เปิดอะปลา
ครับ
กินผู้เดียวโอ้ยผู้กินแล้วบ่อยากเลย
ครับ ตาสิปล่อยบ่ ปล่อยโอ้ดีใจได้เนี่ยขั้นคนเป็นปลานี่เนาะ
โอ้ยดีแหละคุณ
โอ้พุ่นน่ะ
ลงน้ำสวนๆแล้วเขา
โอ้คันมัน เฮาเป็นปลานี่เฮารู้สึกดีใจแฮง ได้มาลงน้ำใหม่บ่ได้ไปลงในหม้อ
เออบ่ได้บ่
<laughs> อืม อันนี้แบบวิถีคนสมัยก่อนนะครับกินแต่พ่ออยู่พ่อกิน เอาแต่พ่อได้กินกับพ่อที่เหลือกับปล่อยขยายเลี้ยงไว้ นี่ครับโอ้วิธีตาลี่นี่ปล่อยในหนองน้ำนี่ก็สิ ง่ายไปหนาปะตานี่
ไม่เป็นไรแล้วมุมแรงแล้วสาร
โอ้
ว่าเขาไปมันน้ำไหลอยู่
โอ้น้ำหลายอยู่ปลายังบ่ทันเข้าอ่ะ
บ่ เดี๋ยวเจนี่ไปตัดโน่นต้นนั้นหรอก
ไป ไปย่างไปต่อ
สองต้น
มีต้นเอาบ่ถือไปนำบ่ตา
บ่
เอาบ่ไปเบิ่งให้อื่นบ่
ไปฮอดให้เนี่ยไปตัดโน่นจะเบิกต่างกัน
โอ้บ่ เอาบ่ถือถุงไปนำบ่ตา
บ่
เป็นหยัง
บ่มีแนวใส่
แม่นบ่ เอาบ่มีปลาขอนอีกบ่
บ่
อ๋อ นี่นะครับ แสดงว่าวิถีของคนสมัยเก่าสมัยก่อนนี่ ก็หาอยู่หากินพึ่งพาอาศัยกับไร่กับนา
เอาไปกันได้แล้วยามหน้าน้ำบกอีกแก้วเขากะ ไปปลาขอนขึ้นไป ต้มกินก้นกินนี่แหละ
ครับ
ปลามันหลายปลาหน้าตรงนี้ มันบ่ปลาธรรมดา
ครับ
ปลาเนี่ยโอ้ย ขอนลง ปลาซิ่วปลากุ้งปลากระแยงปลาขาวโอ้ย สมัยนี้ปลาซิ่วมันหลาย ปลาขาวหน้า หลายคัก มืดบ่อยาก เขาอยากเนี่ยปักลมจะได้ปลาดุกปลาคอกินลงไปกินบ่อยาก
โอ้
ปลามันหลายแห้ง
ความอุดมสมบูรณ์ของสมัยก่อนมันหลายเนาะตาเนาะ
หลาย
เกี่ยวบ่ตากับพวกใส่เคมีใส่สารเคมีต่างๆเกี่ยวบ่
สมัยนี้เขาเจ้าบ่ใครมีสารเคมีใส่หรอก เฮ็ดแบบธรรมชาติเลย
อ๋อ
เดี๋ยวไปต้องกินออกไป
โอ้ อันนี้สิไปตัดนี่บ่
ตัดต้นนู้นออก
โอ้ตัดต้น นี่ออกต้นดอกสโหนออกจาก ต้นเขา
หน้า
เป็นยังไงแต่ตัดออกตา
ที่ไปกินของผู้ตามันจะแพร่ทั่วไป
อ๋อเดี๋ยวมันสิแพร่ขยายพันธุ์นะครับ มันสิ เวลารถเกี่ยวมันสิไปน้ำเขา เม็ดดำๆนะครับมันสิติดไปน้ำเขา
มันรุ่นที่หน้าเขาอยู่แล้ว
โอ้ นี่
ถ้ามันเป็นหมาก็ไปกินมันผู้ตา
มันสิเป็นหญ้าเป็นหยังขึ้นมาหลายนะครับ พอซ้ำมันบ่ทันแก่
ถ้ามันแตก
ก็ตัดออกก่อน
มันแตก
เป็นการกำจัดวัชพืชไปในที่นะครับโอ้เขาก็งามเติบตัวนี่ ซ้ำข้อตาเลยเขานี่
มันมีไหวเขาออก มีอะไรจากบ่ไหวดอก
นี่คือว่าเป็นวิถี ไทยบ้าน โบราณ ตามภาษา ตาดี นี่ครับ เป็นวิธีนะครับพี่น้อง
คนแม่จะได้บ่ล่ะ
ครับ
แม่ได้เนาะ
นี่นะครับโอ้ทุ่งนาย่ามนี่เดือนพฤศจิกายน กำลังงามครับพี่น้อง ปีนี้น้ำดีฝนดีปี65นี่ทางอุบลทางศรีสะเกษ สารคาม กาฬสินธุ์พื้นที่ต่ำลุ่มน้ำนี่จะน้ำท่วมครับ แต่ว่าสารคาม หน้าตาลีท่องคำเขียวนี่ เป็นหน้าค่อนข้างจะเป็นหน้าโคกหน้าสูง ก็เลยได้ ผลผลิตค่อนข้างจะไข่แน่นะครับก็ถือว่าเป็นหน้าที่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาแห้ง เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ว่านเป็นธาตุอาหารให้เขา ใส่อยู่14ไร่ใส่อยู่5ถุงปุ๋ยว่าซั่น <laughs> นะครับแต่พวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าต่างๆนี่ เพิ่นบ่ใส่นะครับเพิ่นบ่ใส่ เพราะฉะนั้นหน้าแปลงนี้ก็ถือว่า ความงามก็ถือว่าใส่ได้เลยสำหรับปีนี้นะครับ โอ้นี่พี่น้องเบิ้งห่วงเขา ให้พี่น้องเบิ้งห่วงเขาคักๆเบิ้ง เขายังหน้าตานี่เขายังนะ
ก็ขอหกเส้น
อันนี้ถือว่า เป็นเขากอขอหกครับผมเป็นเขาเหนียว
ขอหก
เขาเหนียวกอขอหกนี่ครับพี่น้องห่วงเขาเหนียวกอขอหก หน้าตาลีทองคำเขียวอยู่ที่กทมกลางทงหน้ามหาสารคาม กับปีนี้ คาดว่ากะสิพอได้ผลผลิต พอสมควร เก็บเกี่ยวกันนาจะพุ่นละครับประมาณปลายเดือนพฤศจิกาวันที่25วันที่30พุ่นละ ไล่ๆไปหาเดือนต้นเดือนธันวาคมนะครับ นี่ครับปะเยรีกำลังตัดต้นสโนออกจาก ป่าเขาเพิ่น ว่าน่ะพี่น้องโอ้ ถือว่างามเติบอยู่เด้เขาเพิ่นน่ะ เพียง สูงขนาด
พ่อเจียวดี
ซ้ำหัวตะลี่เลย
เขาพ่อเจียวดี เป็นผู้สาวขึ้นไปถือไปกินสา
เบิดแล้วหน้าตาเนาะ
ไปเบิ่งสังหน่อยไป
เอาไปเบิ้งสางหน่อย
นี่ห้อย
เอากองไว้นี่กันก็ได้
ไม่ได้หน่อย
เดี๋ยวตาลี่ว่าพาไปเบิ้งสางหน่อยก่อนไปเบิ้ง
เรื่องต่างปลาตอนนั้นพี่น้อง
สางปลาก่อนว่าสั่น เป็นจังไหนคำว่าสางหน่อยอธิบายคำว่าสางหน่อยให้พี่น้องผู้ส้มลูกหลานรุ่นใหม่ได้ฟังนำนะครับว่าสางหน่อยมันคืออีหยังจังไหน
ห้วย คนอยู่ตั้ง ที่มือหามือนี่เลย
สางหน่อยอธิบายฟังนะครับมันคืออีหยังตา
สร้างปลา
ครับ
บ่อปลาน่ะ
อ๋อมันคือบ่อปลา ที่เฮาบ่ได้ใส่รถแมคโครขุด
บ่อคนขุดเอานี่
โอ้นี่สร้างนี่หมายความว่าเอาคนขุดเอานะครับ
คนขุดอย่างเดียว
นี่เอาคนขุดเอานี่ตาลี่ขุดเองนะครับ หมายความว่าเอาบักจกนี่บ่ตาขุด
ทุกนี่แหละ น้อยบืนเขาเลยแล้วบ่เกี่ยว
เอาบักจกขุดเนาะ อ๋ออันนี้ตาขุดโดนบ่ล่ะนี่
จกขุด โอ้ยขุดจะมาเมียใหม่พุ่น
ขุดจักมือบ่หมายความว่าใส่เวลาขุดจักมือจังค่อยเป็นสาง
อ๋อ อาทิตย์หนึงไปแล้ว
ขุดอาทิตย์หนึ่ง
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
ครับ
ขุดยามมื้อเช้าขุดยามมื้อแลง
ครับเป็นอย่างคนสมัยก่อนจังค่อยขุดสางครับตาเขามีแนวคิดจังได
เพราะปลาขุดสร้างอาศัยกินปลาดิ เขาบอกว่าสิอาศัยใส่น้ำดิ ห้าปลามันน้ำบกลงกันมาถอนลงสิ เขาก็จะกินตอนหน้าสงกรานต์ ปีใหม่สิเขาก็สาไปรัดลูกไปเสาติดไทยพุ่นล่ะ
อืม อ๋อ มีสระมีสางนี่ เพราะว่าตั้งใจสิ
ถ้าคนกินปลา
กินปลา
เออ โอ้ กินปลาอย่างเดียว บ่ได้ว่าได้ใส่น้ำ
โอ้
เออ
แปลกนะครับ คนขุดสระนี่บ่คิดจะเอาน้ำ
บ่ อันนี้เขาบ่ได้ขุดสระ เขาขุดบ่อปลาน้อยๆ เด็กๆ เพราะมันปลาเด็กอยู่ซื่อ
โอ้เนาะ ถือว่าเป็นสาง มันสิน้อยกว่าสระแน่
เออ นั่นแหละ
แต่ว่าเฮาตั้งใจ
เขาก็ใส่ขอบด้วยบัดนี้
ครับ
ใส่ขอบ เอาไม้ลงใส่ขอบ เอิ้นขอบลอ
เอิ้นขอบลอว่าติ แม่น เอาไม้มาลงกันพังบ่ตา
กันพัง ถ้ามีขอบปลามันก็มาอยู่ดีเด้
ครับ
ขอบไม้
สมัยก่อนคนสิหาอยู่หากินนี่ อยากกินหน้าปลานี่เขาก็มาจั่งซี้บ่
นั่นนี่แหละ เขาสาสางแล้วกิน
โอ้ บ่ คันสมมุติสิเอาพอไปป่นไปหยังนี่แหม
มันก็เอาบ่ได้
ฮะ
มันเอาบ่ได้
บ่
เออ คันน้ำมันน้อยยังพองมบ่ได้
อ๋อ คันน้ำน้อยมางุมเอาได้
เออ ไอ้นี่พญาก็งมมานี่แล้ว
โอ้ ปลาหลายตัวนี่ ปลาบ่อนเต็มเลย
มีปลาอยู่ ปลาอาจสิมีดอก เพราะว่าหน้านี่มันขึ้นมานี่หลายเด้ ครับ ปลา
แสดงว่าคนสมัยก่อนนี่อยากกินปูกินปลาก็มาหางมน้ำสระน้ำสาง
น้ำสางเจ้าของ
ก็ได้กินแล้ว บ่ต้องไปร้านค้าคือมื้อแม่นบ่
บ่ เพราะยังไม่ไปร้านค้า อยากมันน้ำหน่อยๆ
ครับ
มางมบ่ไปกินแต่ที่ตัวหาตัวข้าวเดียว มาจกน้ำกรดน้ำฮูนี่ข้าวเดียวได้กิน
ครับ
กินบ่อยากยังไง
แสดงว่าวิถีความเป็นอยู่สมัยก่อนนี่
เออ
อยู่กับธรรมชาติ อาศัยทุ่งนาไฮ่นาสวนธรรมชาติ มันก็สิบ่ค่อยได้ใช้เงินเนาะ
บ่ หากินหาอยาก ข้าวก็พอได้อยากได้กินได้ทานอยู่ ข้าวงามอยู่ แต่กี้มันมีข้าวเด้นี่
ครับ
ตอนเขายังปุ๋ยว่าวันปุ๋ยนี่ ข้าวบ่มีจักต้นเด้นี่
โอ้
ถ้าว่าโสสิมาหน้าให้นี่ขึ้นบ่ได้ดอก
บ่
บ่ บ่ได้
แสดงว่างามเกินคาดบ่ตานี่
งามเกินคาดแล้วข้าวนา
โอ้
นาตะกร้าตาย
โอ้
มื้อนั้นแต่ว่ามันมีข้าวอยู่
ครับผม อ้าว เดี๋ยวสรุปให้พี่น้องฟังแหน่ว่า วิถีชาวไร่ชาวนาเฮา วิถีหาอยู่หากินแบบธรรมชาติของเฮานี่ มันเป็นจั่งใด เว้าให้พี่น้อง สรุปให้พี่น้อง
มันสบายใจแล้ว มันก็หานาเจ้าของ งานมันก็มาใส่เบ็ดใส่หยัง พวกเขาใส่เบ็ดเป็น แต่ว่าผมใส่บ่เป็นดอกเบ็ด ขี้เดือนไก่เดือน
ครับ มันดีจั่งใด มันยั่งยืนจั่งใดครับ การดำเนินวิถีแบบโบราณ
เฮา มันหากินนาของมันสำบาย บ่ได้ไปหานาผู้อื่นน่ะ เฮาอยากเฮาก็หากินนาเฮานี่ มีแต่คนอื่นมาหากินนาเฮา เฮาบ่ไปหากินนาผู้ใดเลย
ครับ
เออ สำบาย
โอ้
หากินนาเฮามันสำบายใจ อยากเฮาหาได้เฮาก็ได้กิน หาบ่ได้ก็บ่ได้กิน
ครับ
นาเฮา ถ้ามีปลาน้ำบกน้ำขอน ลงเขาเอิ้นปลาขอนคนอีสาน ปลาขอนเมือแกนไฮ่นา น้ำหม่องมันขุ่ม น้ำหม่องมันเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็มาเอาสิแหล้ว จับเอาก็ไปกิน ข้าวเดียวก็ได้กินแล้ว
แสดงว่าบ่ต้องไปทำงานรับจ้างหาเงิน
บ่ บ่ไปหาเงินหาคำ สมัยนี้มันบ่จักมีกรุงเทพฯ กรุงไทยบ่ไปไสเด้ สมัยตะกี้ บ่ได้ไปกรุงเทพฯ บ่ได้ไปไสดอก อึดอยากอยู่นำกันเสียเท่านี่แหละ
แต่ก็มีไฮ่มีนา เป็นพื้นที่ตลาด หาอยู่หากินได้
แม่น
บ่ต้องไปรับจ้างหางานทำยาก
บ่ได้ดำ บ่ได้หว่านที่
ครับ
ดำมันจะขาเปียตีนเปียหมด เล็บมือนี่บ่มีเสียแล้วนี่
ครับ
เปลี่ยนปีละเล็บ
โอ้ แสดงว่าวิถีคนในนาในบ้านเฮานี่อยู่ได้เนาะแบบนี้เนาะเป็นหนี้เป็นสินบ่ครับ
ได้
อยู่แบบนี้ วิถีแบบนี้
เขาจะบ่มีหนี้มีสินหยังเด้ ปุ๋ยก็บ่ได้ซื้อใส่สมัยตะกี้ ตามธรรมชาติมันเลย นานี่ช้างเหยียบตอเพียงก็บ่ล้ม
แต่ว่า
มันบ่งาม เหยียบมันก็ดีขึ้นคือเก่า ก็ว่ามันบ่งาม
โอ้
เพิ่นว่านาช้างเหยียบตอเพียงก็บ่ล้มนี่ล่ะ นาจั่งซี้ล่ะ ไปเปิดใส่คู่มื้อ คู่มื้อนี้ปุ๋ยใส่มันงาม เฮ็ดได้หน่อย เฮ็ดได้หน่อย เฮ็ดจะได้บ่ฮอดสุดไถนานั่น
ครับ
ได้หลายก็ซ้ำบ่ส่ง
นี่ก็สรุปให้พี่น้องฟังนะครับ ว่าอยู่แบบตาลีนี่ มีความสุขบ่แบบนี้
โอ้ย ความสุขแล้วสำบายล่ะ มาเบิ่งเลาะเบิ่งเขาเบิ่งการ้องเพลงเฉยแล้ว
โอ้ มีความสุข มีหนี้บ่แบบนี้ บ่มีหนี้
หนี้สินบ่มี
มีความสุขนะครับ วิถีสมัยเก่าแต่ก่อนนะครับ
เออ สมัยแต่ก่อนนี่
เออ นี่คือให้ลูกให้หลานได้ฟังได้คิดเนาะ
เออ นั่นล่ะ เออ แม่น
ว่าอยู่แบบนี้มีเงินหลายบ่
เงินบ่มี
เงินบ่มีแต่ว่าก็บ่มีหนี้
บ่ บ่
บ่มีสิน
ก็บ่ได้ซื้อกิน
เออ แต่ว่าก็มีความสุข มีแนวอยู่แนวกิน บ่อดบ่อยาก
บ่ ปลานะเฮาก็หลายอย่าง มันก็มีซุหม่อง มันก็มีคู่บ่อน ปลาบกปลาขอน เฮามาหาที่กบเขียดมันหลายเด้
ครับ
กบนี่เฮายาวนะกับแท้นี่
โอ้
น้ำนา น้ำนาเฮาดำนานี่กบฮ้องกัดแข้วกวดๆ แซวๆ อยู่
โอ้
กัดแข้วไว้มันแรงมาก
ครับ
แดดอ่อนมาซั่นเนี่ยกบกัดแข้ว เพิ่นเอิ้นว่ากบกัดแข้ว ฟังเฮาจักก๊อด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 
ครับ
กบมันหลาย
แสดงความเป็นอยู่แบบนี้มันเกื้อกูลกันเนาะ ระหว่างคนธรรมชาติเนาะ
เออ
มันเฮ็ดให้เกิดความสมดุล
คันเอิ้นว่ากบกัดแข้ว ลูกหลานสมัยคุมื้อมันบ่ฮู้จักดอก
น่ะ
ปลาฮ้องมันก็บ่ฮู้จัก
ครับ
ปลาถ้าว่าที่ฮ้องเป็นเขาก็สิรู้จักส่ำมันล่ะ
ครับ
เออ กบมันกัดแข้วยามมื้อแลง
มันกัดจั่งใดตา กบกัดแข้ว
กัดกัดกอดกอดกอดคือติดปานละ
เออ จั่งซี้บ่
กัดแข้วดังกอดมันกัด
เหรอ
เออ เอา ถ้ากบกัดแข้ว แถวนี้กบหลายตัวนี่
โอ้ แสดงว่า แสดงว่ามีกบหลาย
มีกบหลาย
ธรรมชาติสมบูรณ์
ธรรมชาติสมบูรณ์ดี
ปลาฮ้องล่ะที่ว่ามาหั่น
ปลาฮ้องก็โตด มันฮ้องเวลาน้ำมาก
เหรอ
เวลาน้ำมาก เวลาน้ำขึ้นน้ำนั่นน่ะ
ครับ
เออ
มันฮ้องจั่งใดนะตา
โตดฮ้อง
มันฮ้องอีหลีบ่
ฮ้องอีหลีแหละ
ปลาอิหยังตาฮ้อง
ปลาขาว
โอ้
ปลาเรื่องอื่นบ่ฮ้องหรอก ฮ้อง จังปรากฏได้ฮ้องต๊อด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  ฮ้องกดฮ้องเป็นเด้
โอ้
ออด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  ปรากฏปะนี่
โอ้
เฮาสังเกตมันสิฮู้จักน้ำ เวลาน้ำมันไหล มันไหล ต้นรุ่นที่ยังคู่มื้อนี่ ไหลนี่มันจะฮ้อง น้ำถืกฝนถืกฟ้าไหมมันฮ้องปลา
ครับ แสดงว่าตาอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับท่งไฮ่ท่งนา จนฮู้จักธรรมชาติเนาะ ว่าเสียงปู เสียงปลา เสียงกบฮ้องเป็นจั่งใดเนาะ
ฮู้จัก
เออ เป็นวิถีชีวิต
เจตนาฮ้องก็ฮู้จัก ฮอดยามจับแอกยามมื้อแลงนี่ไถนา มันบอกเฮาสัญญาณ 3 โมง จับแอก จับแอก จับแอกบ่
บ่
เออ
โอ้
ถ้าเฮาบ่สังเกตมันบ่ฮู้จักว่าจับแอก มันบอกเฮาไถนา
ครับ
เออ จะนาฮ้อง
โอ้
มันสื่อสารได้คนแนวนี้ ประเภทสัตว์ แต่เฮาบ่จักภาษาเขาเอง
ครับ อันนี้คือความสมบูรณ์ ความสมดุลของคนสมัยก่อนกับวิถีท่งไฮ่ท่งนากับธรรมชาติที่มันเกื้อกูลกันเนาะตาเนาะ ตา
เออ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับตาเด้อ ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวให้ลูกให้หลานให้คนรุ่นใหม่ได้ยินได้ฟังครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ